วันนี้วันสร้างสุขได้ลงพื้นที่ย่านคลองสามวา มาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวซาเบราะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเก่าแก่ของชาวมุสลิมในประแวกนั้น ซึ่งได้รับผลกระทบเต็มๆกับสถานการณ์โควิด ลูกค้าหายไปเกือบ100%รายรับไม่มี มีแต่รายจ่าย ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ได้แต่วิงวอนกับองค์อัลเลาะห์ให้ประทานพร
เป็นไงบ้างคะโควิดมากระทบอะไรหนักไหมคะ
ค่ะกระทบหนักค่ะขายไม่ได้เลย บางวันหนึ่งก็ขายไม่ได้กี่ตังค์หรอก จะอดอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> จะตายอยู่แล้ว ถ้าไม่ขายก็ไม่ได้อะไร ไม่มีอะไรกินเลยเหมือนกันจ้ะ
วันนี้เหมือนฝันเป็นจริง ที่ทางวันสร้างสุขได้คัดเลือกร้านซาบรอแห่งนี้ เพื่อทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อ สูตรทางร้านแจกคนในชุมชน ร่วมใจ 69 คลองสามวา ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 เช่นกัน
ขอบคุณช่องวันนะที่เอาข้าวเตี๋ยวมาแจกวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ช่วยร้านค้าร้านขายที่เดือดร้อน ให้ได้ต่อลมหายใจ ได้ช่วยเหลือประชาชนคนไทยในวิกฤตโควิดแบบนี้ หากท่านไหนจะร่วมช่วยเหลือ พร้อมไปกับเรา ก็สามารถร่วมบริจาคได้ที่เลขบัญชี วันสร้างสุข สู้ภัยโควิดได้เลยนะคะ ส่วนร้านอาหารร้านไหนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ก็สามารถส่งเรื่องราว ความเดือดร้อนมาที่ inbox เพจวันสร้างสุข และรอพิจารณา และทั้งหมดนี้ในวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง
เราเป็นสื่อกลางให้นะครับลงพื้นที่ไปช่วยพี่ๆทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ